อืม
ผมได้ยินเสียงพี่หาวทุกคืนเลยนะ <laughs> พอเวลาประมาณนี้ทุกทีเลยใช่ไหม
ใช่ พอเข้าเกมปุ๊บ ไอ้เหี้ยหาว พอนอนจริง
แล้วเว
ๆ ไม่นอน เป็นเหี้ยอะไร พอจะเนี่ย ได้เวลานอนจริง ไม่นอน กูกลัวมากเลย พอทีนี้แล้วไอ้เหี้ยหาว ฮะ
ใครขับรถมา รถสปอร์ตซะด้วย สีส้มอัดเลี้ยวหนีเลยเลี้ยวหนีเลย รถมันนั่งได้แค่สองคน มันเห็นเรามาสี่ไง เอ้ย มีชุด drop ด้วยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีชุด drop ด้วยเหรอ เฮ้ย เท่ดีว่ะ <laughs> ใส่เลยชุดผ้าคลุม สีม่วง
มี เอส เอ็ม จี ให้เล่น
คือผมหยิบไอ้ดีแล้วไอ้อะไรนะ เอ็ม พี ไฟว์ เค
นี่ไง
วิกเตอร์
ของ เอสเอ็ม จี กูเต็มเลย
โอ้โห ลืมดูวง โอเค โอเค ฟาร์มหน้าฉากแล้วฟาร์มหลังฉากต่อ
พอตรงนี้ก็ไม่มีคูณเลยเหมือนกัน
ตรงนี้
ไม่มีแบบจริงจัง
ตรงนี้มีแต่คูณสามเนี่ย กับคูณสี่ เอ้ย กุญแจห้องลับออกมา
ว่าแต่ห้องลับอยู่ไหน
ไม่รู้สิ ไม่เคยไปเหมือนกัน แต่เป็น map ไอ้นนเจอคีย์การ์ดยังพอเดาได้คีย์การ์ดตรงไหนตรงไหน หรือไม่ก็ ไอ้ กุญแจ map ไอ้ซากโบราณอะ
อ่า
อันนั้นยังพอรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ที่จริงมันน่าจะทำ map ให้ ไอ้พวกกระสุนอะไรน่าจะ drop ให้มันเข้ากับไอ้นี่นะ เข้ากับ ไอ้จุดใน map อะไรเงี้ย คือบางจุดไม่ก็ไม่น่าจะมีปืนอะไรเงี้ย
ไม่หรอก เขาไม่คิดหรอกแบบนั้นน่ะ
เหรอ
เขาคิดเหนือเมฆ แบบเข้าไปปุ๊บ อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีอะไรเลย <chuckles>
เข้าไปโรงเรียนอย่างเนี้ย โอ้โห มีปืนเต็มโรงเรียนเลยอย่างเงี้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้เปาสาม
ไปไหนอะ
ใครอะ เพื่อนเหรอ
เออ ไปแล้วไอ้สองของเหลือไม่ชวนกูด้วย
เอ้า เวรนี่ ถ้าดาวจะไม่ดึงเลยนะ
แล้วเสียงรถมันไม่ใช่เสียงรถสองนะ เป็นรถสี่
โอ้ ถนนโล่งดีจัง ไปไม่รอเลยล่ะ โอ้โห มันไม่ได้มาหา มันไป มันไปนอกวงไปอีกพี่ ไม่ได้เข้ามาหาเราเลยนะ
ว่าจะหาหาสโคปเผื่อไม่เจอเลย
อืม ไปผมใช้คูณสี่ไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยว่ากัน ในนี้ไม่มีรถ drop แล้วเหรอ
ไม่รู้เจอมอไซค์แล้ว
ไปด้วย
อ๋อ มันไปห้องลับเปล่าวะ
ไปทำไม เจอกุญแจเหรอ ไป นี่ ยิงได้ด้วยเห็นไหม
ไปดูไหม
ไม่ไป ไม่ไป ไม่อยากไป <laughs> ไม่อยากเสียเลือดโดยใช้เหตุ เข้าวงดีกว่า วงต่อไปก็ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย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  control พี่เอาหน้าลง
เอาหน้าลงกดอะไรวะ
control พี่ซ้ายล่างสุดเลย ถ้า spacebar เอามันจะหงายขึ้น
ต้นไม้นี่ทำไมไม่หลบกูล่ะเฮ้ย
มันเดินช้าพี่แค่โตยังโตช้าเลย แต่เผลอแป๊บเดียวมันโตกว่าคนแล้วนะ อันนะอันนะ ไม่ใช่หลังนี้นะ แค่เฉียวก็มีปัญหาแล้ว <laughs> แถวนี้ไม่มีที่เล่นเลย แพปลาอีกแล้วเหรอ เอ้ย เอ้า มันไม่ยิงเหรอ อ๋อ มันต้องเล็งก่อนเหรอถึงจะยิงได้ ว่านะ ชิวเลย มันไม่ยิงอ่ะ มันต้องเล็งก่อนถึงจะยิงได้ น็อกหนึ่ง อย่าซ่ากับคุณสี่ เพื่อนขับมาตายแท้ๆ ไปเลยไหม จังหวะมันน็อกอยู่
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่อ่ะ
ไอสัตว์ จี สามหกด้วย
จะอยู่ที่นี่ต่อแล้วล่ะทั้งนั้น พาเพื่อนไปไหน พาเพื่อนไปดึงเหรอ ว่านะ อยู่ต่อได้พี่ แต่ว่าข้างหลังมันจะโถมมาหาเราดิ รถยางแตกแล้วด้วย อยากไป
นั่นนะ นั่นนะแวบๆอยู่นั่นนะ
อ๋อ เห็นแล้วนะ อยากไปอยู่หินก้อนนี้จัง
อย่าเลยอย่าเลย ข้างบนสอยแน่
ข้างบนมันจะลงมาหาเราอะ เราต้องต้านข้างบนไง เอ๊ะ เดี๋ยว ผมอยู่
จริงดิ
ทำไมอ่ะ พี่เห็นแล้วผมอยู่ยังไง
อยู่ในถัง
<laughs> ก็ไม่มีใครยิงได้ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอะ
ไอ้เหี้ยมันชิดมันชิดเราเยอะกว่านั้นอีกเดีย
ใช่นะมันวิ่งมาแล้วนั่นนะ
นี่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 ตรง mark เหลืองตรง mark เหลืองไอจีสามหก
เห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนมันวิ่งมีคนหนึ่งนั่นน่ะวิ่งออกอยู่นั่นน่ะ หมอบแล้วพี่เอาเลยไหม
เอาเลย
รถเพื่อนมาแล้วรถเพื่อนมาละไปเลยไหมไปรถเพื่อนไหม
เดี๋ยว ไม่ไปหรอก
นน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  ขอเข้าไปอยู่ด้วย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ามึงไม่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วเหรอ
ก็ได้ไปกลับไปอยู่ที่เดิม ไอ้ข้างหลังน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ มันน่าจะอ้อมไปที่อื่นละ นั่นนะ ไปรถอะรถรถมาละ มันมาละ
ปล่อยมัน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 ให้มันเล่นกันก่อนปล่อยมัน อย่ายิง เวท
พี่ห้ามใครล่ะ จอดซะด้วย แม่ อีกตีหนึ่งมาแล้วพี่อีกตีหนึ่งมาแล้ว
เออให้มันยิงกันไป
แวว โอ้ยโดน ใครยิงก็ไม่รู้แต่โดนอ๋อหลังเข้าหลังเข้าพี่หลังเข้ามันหลังเข้ามันรถถังข้างหลังอ่ะน่ะ เนี่ย เห็นนะ รถถังมาร์คส้มมายิงมันอยู่ ไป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  พี่ต้องถอยออกนะถ้าพี่ไปหน้าพี่เหยียบมอไซค์ เฮ้ย กระสุนมันเหลือ เดี๋ยวแถวนี้เหรอ
ใช่
แถวนี้ต้อง แถวนี้ไม่มีที่เล่นต้องงัด ต้องงัดอะ น็อกหนึ่ง ระเบิดไประเบิดไปแล้วนะ อย่าเข้าไปเพื่อนระเบิด โอเคมีสโคปไหมคูณหกขอแล้วกันขอบใจถอยละ เฮ้ยรถถังมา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  เกือบชนไป เกือบโดนเกือบโดน วงบีบแล้ววงบีบแล้ว ตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้ เนินเล็กๆนี่เล่นได้ รถถังไฟติดแล้วเหรอ เฮ้ยหลัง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 สองสี่ศูนย์ระวังด้วย
บอกใคร <laughs> บอกใคร
บอกใครก็ได้
กูอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยมีนอกวงอีกเหรอ
ใช่ มีนอกวงตรงรถถังอะ
นี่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 
เชี่ย อันนั้นนะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
ทำไมอะ
ดึงตัวเองได้
ถึงไม่ควันอะ ไปเลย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  หินหินหิน หินนี่นะ เข้าจุดแล้วเข้าจุดแล้วฮิวได้ฮิวได้ไม่ต้องห่วง
สัตว์ <laughs>
ลิงได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ต้องเก็บอ่ะ เก็บตัวอยู่บนหินก่อน เรียบร้อยหมด
โอ้ย
<laughs> ไม่ถนัดจริงๆ น่าจะเล่น เอส แอล อาร์
วงไม่น่า <laughs> วงพาหนีตลอดเลย ใครมาแปะซีโฟเล่นไว้เนี่ย
ยิงโดนเนี่ยซ้ำไม่ได้
ฟรีชีพเหรอเพื่อนฟรีชีพเหรอเพื่อนแปะซีโฟฟรีชีพเหรอ โอ้ย เพื่อนไม่ตายว่ะ
ประวัติสังหารหนึ่งช่วยหนึ่งความเสียหายสองหกหนึ่ง ที่สี่